An Yong.c ค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Piece Bounty Run Bounty Run Bounty Run กันอีกเช่นเคยนะคะอีหอยเปิดมาก็ลิ้นพันกันเลยอีหอยมา <laughs> เออวันนี้ฉันก็จะมาเล่นคอคโคไดนะแกฉันรู้มาเลยว่าฉันมีตัวนี้อีกแล้วแก แล้วก็แบบฉันอัพนู่นอัพนี่เต็มแล้วเนาะแบบฉันเอาไปเล่นอ่าอีกกิจกรรม ไม่ใช่กิจกรรมสิเป็น Challenge Battle ดึงธงนะแก ฉันก็ลืมไปเลยว่าอุ้ยฉันเคยอัพอีนางนี่ไว้แล้วมัน เวลแปดห้าด้วยเนาะฉันก็เลยแบบอุ๊ยเอามาลองเล่นแล้วเป็นรีวิวในวันนี้ดูเออ แล้ววันนี้ก็เป็น วันที่เกมอัปเดตนิดหน่อยเนาะแกไม่รู้ว่าอัปเดตอะไรเข้ามา อันนี้ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฉันยังไม่ได้ไปอ่านดูเลยว่ามีอะไรเข้ามาใหม่เนาะอีหอย แล้วก็ ยังไงอะ <laughs> ฉันเพิ่งมาอ่านแบบอัปเดตเสร็จแล้วฉันก็อ่านเลยอะแก <laughs> อีบ้าฉันกลัวแบบไม่ทันจังเลย วันนี้ฉันคิดว่าฉันจะไม่ได้ลงคลิปซะแล้ว แต่ก็เออมันอัปเดตแล้วมันเล่นได้ทันเนาะฉันก็เลยจะมาลงคลิปดูแก หอยยิ่งพูดยิ่งงงไงไม่รู้อะแก เออช่างมันเส้นเหรียญที่ใช้ก็เป็นของโดฟามิโกแล้วก็บิ๊กมัมเนาะเพราะแบบมันได้อ่าเปอร์เซ็นต์ เลือดได้ดีมากได้เยอะด้วยเยอะด้วยได้เยอะด้วยหอยแล้วก็แบบ เพิ่ม attack มานิดนึงเนาะหอยส่วนคุณสมบัติตัวละครก็โอ้โหหอย แอบเยอะอยู่นะว่าไม่ได้ อ่ะคุณสมบัติตัวละครก็สร้างความเสียหายอ๋อความเสียหายที่ได้รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ในโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อโดนศัตรูโจมตีเนาะอีหอย อันนี้ก็ทำให้ศัตรูอยู่ในอาณาเขตพิเศษ เดี๋ยวทำให้ อ๋อทำให้เกิด <laughs> อีบ้าฉันอ่านผิดขอโทษทีทำให้เกิด ในอาณาเขต อะไรภายในสิบวินาที เป็นอ๋ออีหอยยิ่งอ่านยิ่งงงเองอีบ้าขอโทษด้วยความ <laughs> อ่านแล้วงงเหมือนกันด้วยนะพอดีฉันตื่นเต้นกับอ่านอ่าอัพ patch ใหม่เนาะอีหอยฉันคิดว่าแบบวิไคโดจะเข้าแล้วฉันจะได้เห็นนางแล้วเออแต่ยังอีหอยตื่นเต้นไปหน่อยอีหอยถ้าฉันแบบ พูดติดติดขัดขัดก็ขออภัยด้วยนะมันอยู่ในอาการตื่นเต้นอยู่แล้วก็กลัวฉันจะอัดคลิปไม่ทันด้วย <laughs> เพราะงานอีกเยอะแยะเลยที่ฉันจะต้องทำในตอนนี้ก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเอ่ออ่าน คุณสมบัติใหม่อีหอย นี้ก็ ทำให้เกิดเอ่อทำให้เกิดในอาณาเขตภายในสิบวินาที ทีมไม่ใช่ทีมสิเมื่อกดใช้ skill สองพวกเดียวกันรวมถึงตัวเรา เดี๋ยวพวกเดียวกันรวมถึงตัวเองไม่ใช่ตัวเราอีหอย ตัวเองเข้าอ่าเขตพิเศษพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวินาทีไม่แสดงผลซ้ำและฟื้นฟูพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะอีหอยก็ ง่ายๆเนาะแบบมันเป็น skill ที่นางสร้างพายุทรายขึ้นมารอบๆตัวเนาะอีหอย ส่วนคุณสมบัติที่หนึ่งก็ความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอออันนี้ก็ ถือว่าดีเนาะอีหอยดึงธงไวขึ้นแต่น่าจะไวได้กว่านี้เนาะอีหอย <laughs> แต่ก็ว่าไม่ได้เนาะอีหอย อันนี้ก็ยดเวลา cooldown skill สอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อชิงสมบัติได้ก็ skill สองของนางนี่คือ skill พุ่งปะเออนี่ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะอีหอย อันนี้ก็คุณสมบัติที่สองย่นเวลา cooldown ของ skill หนึ่งเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายที่ได้รับลดลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในอาณาเขตสมบัติตัวเองเนาะไอ้หอย อุ้ยฉันว่าแบบ นางน่าจะแบบมี damage ที่แรงกว่านี้ไม่ใช่ลด damage นะเพราะแบบเป็นสายวิ่งนางก็ต้องมี damage ไว้ฆ่าหน่อยบ้าอันนี้คืออะไรลด damage ทั้งนั้นเลยหอย อันนี้ก็ตั้งค่าเริ่มต้นของเกตธงตอนที่เราชิงสมบัติมาได้เมื่อเวลาน้อยกว่าหกสิบวินาที ใช่ไหมน้อยกว่าเออน้อยกว่าก็คือถ้าเข้าหกสิบวินาทีสุดท้ายอย่างเงี้ยเนาะแบบเราจะดึงธงแล้วแบบ ได้เกรดธงเยอะขึ้นอย่างนี้ก็ถือว่าเป็น เทรดที่ดีระดับหนึ่งเลยเนาะอย่างนี้ น่าฉันว่าในอนาคต อี เอ็กซ์ น่าจะมีแบบแบบนี้แกแต่แบบอาจจะไม่หกสิบวินาทีเนาะอาจจะแบบครึ่งเกมอะไรเงี้ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปะโอ้น่าจะประมาณนั้นแหละอย่างนี้ ส่วน boost ตัวละครก็ไอ้ boost คุณสมบัติก็หายมึนงงเมื่อพลังชีวิตมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะอย่างนี้จะเล่นได้ไหมแกฉันไม่เคยเอาตัวนี้ลงแรงเลยอะ แต่ก็ไม่ลองก็ไม่รู้นะหอยฉันอาจจะตื่นเต้นไปนิดนึงอาจจะแบบถ้าเล่นพลาดๆหน่อยก็อย่าว่าฉันนะแกหอย มาค่ะกับเกมแรกของเราได้ด่าน Water Seven เนาะหอย ไหนหอยใส่วิ่งสามตัวเลยหรือ ก็โรเจอร์สามตัวเลยหรือหอย อีบ้า ยังไงอ่ะแบบมันมีอัปเดตมาใหม่เหรอก็เลยแบบมีคนเข้ามาเล่นเยอะขึ้นอยู่อย่างงี้ บ้าอย่าบอกว่าตาแรกฉันจะเจอเกมตึงเลยเนี่ยอย่านะคะฉันยิ่งเล่นเอออยู่ด้วย อีบ้า โอ้ my god
海賊の格が違うんだ。
シュロロ。
やるんなら徹底的にだ。
実験開始だ。
บ้า พลังฝั่งตรงข้ามแบบน่ากลัวอยู่นะแต่ฝั่งฉันคือแบบแอบน้อยนิดนึงอะแก แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะโยย แอบน่ากลัวอะแก อ้าวจะไหวไหมเนี่ย โยยทำไมนานจังอะ เออมาแล้ว อ๋ออ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วแบบสายโล่ทำไมไม่ดึงธงแรกอะอีบ้าอะไรวะน่ะทำไมกระตุกด้วย ก็อัปเดตใหม่ๆมันน่าจะอย่างนี้เนาะแกเห็นว่าจะเลยเพราะอัปเดตใหม่ๆมันจะชอบมีการกระตุกเล็กๆน้อยๆนิดนึง ไม่คูไม่ไม่คูอะไรนะไม่รู้ว่าคืออะไร แกกันได้ใช่ไหม โอ้ my goodness ฉันจะเข้าไปไงนี่แก ถ้าฉันพุ่งไปเลยจะได้ไหมเนี่ยโอ้ยอีบ้านางมีกันอันนี้ว่ะฉันยังไม่อยากเข้าไปแต่อุ๊ยอีบ้า กลับไปช่วยช่วยบ้านดีกว่า อีบ้าเร็วๆเร็วๆรีบเก็บเลือด เอาปล่อยให้นางเก็บเลือดอีก เดี๋ยวฉันไปช่วยโอเด้งแล้วกันเนาะหน่อย เอ๊ะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยแก ฉันมาช่วยแล้วโอเด้ง อุ้ย ไม่ช่วยแล้วค่ะ นี่แหละนี่แน่นี่แน่นี่ <laughs> ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า บึมอีหอยเออดึงดึงดึงค่ะดึงดึง ว้าว หลบได้ไหม ว้า อย่าเลยค่ะไม่โดนหรอกค่ะ โอ้ยหอย โอ้ยแก ฉัน ฉันทำอะไรได้บ้างเนี่ยเกมเนี้ย หอยชาร์จไหมนาย วีนางชาร์จนางชาร์จ อย่านะค่ะหอยนี่เน่นี่เน่นี่เน่นี่เอะ บ้าหกสิบวิแล้วไหนมาดูซิดึงเกตธงได้เยอะขนาดไหนแกกันไว้นะฉันยังไม่ได้ใช้ skill หนึ่งเลยแก ดึงทันไหมเนี่ยดึงทันไหมเนี่ย ทันไหมทันไหม ว้า ทันไหม บ้า แกฉันขอนามีมาแก้เกมหน่อยนะ แกแบบหลอยธงสักหนึ่งคนหน่อยสิ เร็ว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  นี่เน่นี่เน่นี่เน่มาเลยค่ะโรเจอร์ไปเลยเดี๋ยวฉันฉันจัดการให้อ๋อ
あっとまきた。
俺には時間がない。
ไม่ดูหรอกค่ะ แกได้ไหมนะ โอ้ยหอยหอยขอขอหนึ่งตัวขอหนึ่งตัว อีบ้าอาถรรพ์ตาแรกของฉันหอย
やりやがった。
มาค่ะกับตาที่สองของเราอีหอย หน่อยดูซิเจอกับใครอีกวะนี่ หอย โอแกเรารู้จิตฉันเวลร้อยแล้วนะ อีบ้า เดี๋ยวฉันต้องทำคลิปอีกคลิปหนึ่งว่าแบบระหว่างเวลร้อยกับเวลเก้าสิบกว่ามันแตกต่างกันยังไง แต่ว่ามันน่าแตกต่างไงหอย น่าจะเหมือนเดิม มาไหนดูพลังทีมหน่อยสิอืมมาดีนะ
海賊の格が違うんだ。
อู้
俺が逃がしはしない。
恩恵こそが最強の手だ。
อู้ นางเพโลน่าบูทสามแกเห็นไหม ฉันเห็นนะ อย่านะคะ
マシなやつはいねえのか。
นี่นะ
くだらねえな。
อือปะ ฉันเป็นรอยอ่ะ อีบ้าอะไรอย่างงี้ปัดกลับไปทำไมเนี่ย อีนางนี่รู้ดี กินปลาเยอะเหรอเรา
さんびょうやるからさっさと逃げろ。
นี่นี่เข้ามาสิเข้ามาสิ แน่จริงเข้ามาดิโอ๊ย
さんびょうやるから
คือแต่ตรงบ้านนางว่าง
さっさと逃げろ。
ตรงบ้านนางว่างคือเลลี่ไม่ไปว้าว
プリンセスをなめんじゃねえよ。ネガ
ทันไหมแก เออแบบฉันเสียภาษีวันนี้ไปแล้วอะ หลบก่อนเนาะอึ อ่ะเอา อะไรอ่ะ
乾きが足りねえな。
เมื่อกี้มันแหลกเดี๋ยวฉันหลบไม่ได้เองอ่ะแก อะไรอ่ะโอ้แล้วเลือดเยอะแยะเลยอะไรวะเนี่ย อี
マシなやつはいねえのか。さあパラサイト。雲の巣がき
โอ้ อือ
ブロッドスレッ
อืมสีอย่างนี้แล้วหลบได้หน่อยโอ้ย จริงค่ะแกบอกให้ฉันหน่อยสิ
なんだこいつは。
หน่อย เอาเลือดก่อนเห็นเลือดอยู่แถวบ้านเราเยอะแยะเลย กันเอานะแก ฉันไม่กันด้วยฉันจะไปรอยธงมัน เฮ้ย นี่เนี่ยนี่นี่เนี่ยเข้ามาสิเข้ามาสิโอ้ยหอยหันกล้องไม่ได้เหรอ บึ้ม โอ้ย โอ้ยหอยโดนได้ไงเนี่ย อี โอ้ยหอย
乾きが足りねえな。
แก จะมาแล้ว ได้ไหมอ่ะ
ミニホラ
マシなやつはいねえのか。
อ๋ออ๋อหอย ทันไหมอ่ะทันไหม
ミニホラ
ทัน
契約
อ๋อ ขอบคุณค่ะที่ทำให้ฉันล้ม
嫌な感じ。
สวัสดีค่ะ
私弱いと思われてる。
บ้า เกือบไม่ทันแล้ว
食いてえやつには食わせてやる。話はそれからだ。
มาค่ะกับตาสุดท้ายของเราในวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในด่านอ่า บาราติเอไม่ใช่อีหอย <laughs> ด่านวอเตอร์เซเว่นหอยบาราติเออะไรก่อน <laughs> โอเคใส่วิ่งสี่ตัวเลยเหรอสิงจ้างอ๋อนานเบียงให้แล้วคนหนึ่ง ดีอยู่มั้งนะแต่ไม่ไม่ใส่โล่อะแก อีบ้า
海賊の格が違うんだ。
อืม
俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。
โอ้ my god แกจะไหวไหมเนี่ย แต่นางก็ไม่มีสายวิ่งเนาะ แต่ถ้าจะไปหลอยดึงธงก็แอบยากอยู่ดีอ่ะ ไปเลยค่ะโอเด้งไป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 ตัดธงตัดธงได้ไหมเอล
なんじゃ今のは納得いか
ไม่ได้อ่ะ ฉันไปหลอยธงบ้านแล้วกันเจอใครเนี่ยอาคาหรือเปล่า อุ้ย อุ้ยนางโง่แกนางโง่นะไม่กินปลา ดึงธงฟรีค่ะ นี่แน่
くだらねえな。
ไปเลยค่ะไปกันเลยค่ะธงกลาง แม่จะหลอยธงบ้านนะคะหน่อย นี่ค่ะดึงอีกเลย ดึงสิเออ
くだらねえな。
หอยมาสิคะ ไม่ร้อยเดี๋ยวแม่จะร้อยอีก อุ้ยแกแกแกฉันเกือบ เอาเลือดค่ะเอาเลือดเอาเลือดเอาเลือดแล้วก็สลันแน่ไปอีหอยเอา อุ้ยหลบได้ไหมเนี่ยเออ มาก็อีหอยนางหนวดดำดึงอยู่นะแก หวังว่าจะสู้ได้เนาะ ติดบูทค่ะวิ่งค่ะแกแล้วเราจะใส่วิ่งสี่ตัวทั้งเกมจริงดิ อีบ้า ฉันอยากให้มีแบบเอ่อ พวก อี เอ็กซ์ แล้วแบบเป็นบูทวิ่งอ่ะแกจะเป็นไงวะ มันจะไวขนาดไหนอ่ะ
くだらねえな。
ฉันโดนอีนางนี่ยิงทีเดียวตายแน่เลย ฉันหลบได้
マシなやつはいねえのか。貴様。
อ๋อ
さあ
เอาไป อ๋อมาแค่กับหกสิบวิสุดท้ายของเรา
乾きが足りねえな。
แก ตรงกลางนะ อีบ้าแล้วเพื่อนเราหายไปไหนคนนึงอ่ะเอาตายอยู่อีบ้าเราเองเนี่ยคนนึงหน่อย ทันไหมอ่ะเออแกดึงตรงกลางหน่อยสิฉันลากไม้ทั้งสองตัว อุ้ยหน่อยโอ้ ได้ไหมเนี่ย
貴様。さあ
อือ เอาหน่อยอะไรอ่ะทำไมนางตีทันนะตรงกลางอ่ะแกไปลุมมันทำไมทั้งสามตัววะน่ะ
放電して楽になりなさい。
ตรงกลา ง ดึงธง โอ้ยหอยเจอทีมอะไรเนี่ยดึงธงค่ะยูโน่ดึงธงธงค่ะธง
ゼウス
มันแค่ตัวเดียวเนี่ยมารุมอะไรกันนักกันหนาอีบ้า จะชนะอยู่แล้วว่าถ้าไปดึงอ่ะ
ごめんね。
想定外だ。
あとは俺の仲間を頼れ。
อะไรอ่ะมีปุ่ม report ไหม อีบ้าอะไรอ่ะตาสุดท้ายจะชนะอยู่แล้วว่าสามตัวไปรุมตัวเดียวเพื่ออะไรก่อนอีบ้า เป็นสายวิ่งแบบเอาเด้งวิ่งฉีกไปดึงคนนึงก็จบแล้วป้าอีหอยอะไรอ่ะอุตส่าห์จะไม่ถ่วงเวลาดึงไว้ให้ทั้งสองตัวแถวนู้นอ่ะ สองตัวตัวนึงอันนี้ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแกอะไรอ่ะ แพ้เพื่อนอีกแล้วว่า หอย น่าจะอัพปุ่มเอ่อ report มาด้วยนะแกจะเป็นอะไรที่ดีมากหอย แต่ก็ว่าไม่ได้หรอกเพราะแบบมันเพิ่งอัปเดตใหม่ๆอาจจะแบบเออมีพวกไม่เป็นงานแบบอยากมาลองเล่นดูเนาะว่าแบบอุ๊ยอะไรเอามาใหม่อะไรประมาณนี้เนาะเออเหมือนฉันอีบ้าอะไรอ่ะเสียดายอ่ะแกแต่ก็ช่างมันเนาะอีหอยให้มันผ่านไปเกมมันต้องมีชนะแล้วก็แพ้แต่ส่วนมากที่จะแพ้มากกว่าจะชนะอีหอย เหนื่อยใจเอาแหละอีหอยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องดิฉันด้วยนะคะขอไปพักสุขภาพจิตหน่อยอุตส่าห์ดีใจว่ามีอัปเดตมาอีหอยไปแหละบ๊ายบาย